นายฆนัท จันทองดี หรือน้องนัทเหรียญเงินชีววิทยาโอลิมปิก แนวคิดความสำเร็จสร้างจากแรงบันดาลใจของตนเอง ฆนัท จันทองดี หรือน้องนัทจากโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์น้องนัทประสบความสำเร็จจากคติในการดำเนินชีวิตที่ว่าทำดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และตัวเองก็เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับตนเอง ในการเดินทางสู่ความสำเร็จ ซึ่งเส้นทางสู่เหรียญเงินโอลิมปิกวิชาการ กว่าจะประสบความสำเร็จได้ในวันนี้ จะต้องฟันฝ่ากับอุปสรรคใดมาบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
มีอยู่ปีเมื่อปีก่อนนะครับผมสอบเป็นตัวแทนศูนย์ไม่ได้ก็คือก็คิดว่าตัวเองยังไม่ได้ทำเต็มที่ก็เลยมาลองสอบอีกครั้งหนึ่งครับก็ทำเต็มที่มาเรื่อยๆทุกๆครั้งครับในปีนี้ก็เลย คงเป็นผลจากการที่ได้ทำอย่างตั้งใจครับสำหรับคติที่ผมใช้นะครับก็คือทำดีที่สุดครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราได้ทำดีที่สุดแล้วผลที่ตามมาก็จะออกมาเป็นอย่างที่เราคาดหวังเองครับ
น้องนัทคว้าเหรียญเงินชีววิทยาโอลิมปิกระหว่างประเทศประจำปี 2554 ณ กรุงไทเป ไต้หวัน